พามาดูความเดือดร้อนของพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันที่ 13 มกราคม 2564 เนื่องจากพื้นที่ริมฝั่งอ่าวไทยด้านจังหวัดนครศรีธรรมราชในวันนี้ มีฝนตกลงมาอย่างหนักถึงหนักมาก ลมกรรโชกแรงในหลายพื้นที่ ตั้งแต่อำเภอท่าศาลา อำเภอเมือง อำเภอปากพนัง และอำเภอหัวไทร นอกจากนั้นคลื่นลมในทะเลมีกำลังแรง คลื่นสูงมาก ประกอบกับภาวะน้ำทะเลหนุน ส่งผลให้เกิดน้ำท่วม น้ำทะเลหนุนในพื้นที่ริมฝั่งอ่าวไทย ด้านอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก ได้แก่พื้นที่ตำบลปากนคร ตำบลท่าไร่ ตำบลท่าซัก น้ำได้บ่าท่วมถนน ท่วมบ้านเรือนประชาชน ร้านค้าต่างๆ ต้องค้าขายในภาวะน้ำที่ท่วมขัง พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ถนนเส้นตรงมุ่งหน้าไปยังสะพานตัวที ชาวบ้านบางคนมองว่าเป็นเรื่องปกติ เนื่องจากสภาพอากาศช่วงมรสุม บรรยากาศปลายปีและต้นปี ถือเป็นเรื่องปกติในภาคใต้ ขณะที่บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก รอหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือสำหรับร้านนี้ที่เห็นอยู่ก็จะเปิดขายเป็นร้านอาหาร แต่เนื่องจากไม่สามารถที่จะขายได้ก็ออกมาเล่นน้ำด้านหน้า ในขณะนี้เองเป็นช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้น้องๆหนูๆนักเรียนไม่ไปโรงเรียนเนื่องจากมีการประกาศหยุด ต้องบอกว่าน้ำค่อนข้างท่วมสูงมากๆนะคะ น้ำได้ซัดขึ้นมาบนฝั่งบนถนนจากปกติตรงนี้นะคะจะเป็นแหล่งค้าขายบ้านหลังนี้เองค่ะ ต้องบอกว่าเป็นหลังที่อยู่ติดกับฝั่งอ่าวไทยใกล้ๆกับสะพานตัวที น้ำได้ซัดนะคะ เข้ามายังตัวบ้าน ซึ่งต้องบอกว่านะคะค่อนข้างที่จะแรงมากๆ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณลุงเอียดเมฆแก้ววัย 80 ปีค่ะ
หรือมั่งลุงน้ำแรงไหม
น้ำจัง บ้านไม่ไปวันนี้ก็บุญคลันแล้ว
ลุงนี่ตอนนี้นี่แบบนี้ลุงอีนอนนี่ไหมคืนนี้
นอน
แต่เจ๊ไม่ไปนอนบ้านญาติบ้านไร
นอนบ้านเองว่า
แล้วไม่เชื่อว่าน้ำคืนแรงเอออีสัตว์บ้าน
กลางคืนมาเพื่อมันไม่มีน้ำ
คือประสบการณ์ส่วนใหญ่น้ำมันขึ้นกลางวัน
กลางวัน นี่ปลาแล้วนี่น้ำ
นี่น้ำซาลงแล้ว
ปลาแล้ว
เหล็กเดียวตรงวันนี้
รุ่งว่า
เพื่อ กังวลนะคะตอนนี้นะ บ้านห้วยแมนอยู่บนบ้านเหล็กเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจุกลูก บ้องบาดมันลอยมันแล้ว คืนป้าไปเด็กปลาบึกมั้งมันกัดลงเพอกัดลงเพอ นั่นลูกก็มาแล่แต่หน้าแม่เงินบาท ลอยเม็ด
นี่ลุงอยู่กับใครอะคะ
รอบล้าน
จากการสอบถามชาวบ้านคาดว่าภาวะน้ำทะเลหนุนสูงแบบนี้ยังคงเกิดขึ้นอีกประมาณ 2-3 วัน โดยช่วงเวลาที่น้ำขึ้นสูงจะเป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงถึงบ่าย 3 โมง ดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ เรียกว่าน้ำค่อนข้างสูงมากๆเลย ด้านนี้ก็จะเดินเลยบ้านคุณลุงมานิดนึง อยู่พื้นที่หมู่ 1 ตำบลปากนคร อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ค่อนข้างโชคดีเนื่องจากจะมีแนวกั้นเป็นแนวกั้นไม้ไผ่ ช่วย ลดเรื่องของการประทะ ทำให้คลื่นไม่ซัดเข้ามาบ้านถึงบ้านเรือนประชาชนจนเกินไป ตรงนี้เป็นช่วงสะพานตัวทีที่คนมาบันทึกภาพ ตัวสะพานตัวทีนี้เองก็เกิดการชำรุดตั้งแต่ป่าบึกนะคะ ที่ผ่านมาปีที่ผ่านมา ช่วงสะพานตัวทีเลยค่ะ ซัดเอาเปลือกหอย ซัดเอาเศษแก้วเศษขยะขึ้นมากองบนถนน แรงมาก ก็เรียกว่าเป็นภาพบรรยากาศนะคะที่แม่แหวนเองมีโอกาสไปเก็บภาพเพื่อนำมาเสนอผ่านข่าว ให้กับ ท่านผู้ชมได้รับชมสถานการณ์ ด้านนี้เองต้องบอกว่าเป็นเรื่องของสภาพอากาศเรื่องของฝนฟ้าอากาศที่เกิดขึ้น ภาวะน้ำทะเลหนุนก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ที่ชาวพื้นที่ตำบลปากนครเคยเจอมาตลอด แต่ละช่วงแต่ละปีก็จะ หนักเบาแตกต่างกัน ตรงนี้จะอยู่ ติดกับวัดมุกธาราเป็นถนนเส้นตรงเกือบถึงช่วงวงเวียนปลาโลมา ช่วงป้อมของเทศบาลปากนคร ถือว่าสูงมากรถเล็ก รถเก๋ง รถจักรยานยนต์ ไม่ควรขับผ่าน เพราะว่าน้ำสูงอยู่ประมาณ 50 ถึง 70 เซนติเมตรเลยทีเดียว เอาเป็นว่าเป็นห่วงนะคะ พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ อย่าลืมดูแลสุขภาพ อย่าลืมดูแลความปลอดภัยและที่สำคัญ อย่าลืมนะคะ ให้สุขภาพแข็งแรงห่างไกลโควิด-19 ด้วยค่ะ